สวัสดีจ้า โอ้ย ตัวอะไรน่ะป๊าป๊ามาได้ผลวะ
Mm? Nei, det, det er en uh,
ขับรถ
geitebukk.
<laughs> กำลังขับรถขึ้นเขาพี่น้องมาเห็นนั่น ตัวนี้ <laughs> ตัวอหย่างภาษาไทยเขาเอิ้นตัวอหย่าง อีกะอี บ่แม่น
Ikke, ikke sau, men geit, geit, geitebukk.
ยายตะปู
Mann.
ผู้ชายเหรอฮะ หันมาหน่อยฮัลโหล มาเที่ยวเหรอทำไมมาเที่ยวคนเดียว ฮะเมืองขุนพี่น้องย่างขึ้นเขามาได้ยังไงเนี่ยฮะ ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ไก่นั่งอยู่ในรถ <laughs> บ่กล้าออกไปย่านแล้วแล่นต่ำ ฮะ บ่ย่านเด้น่ะ
Kom her på dette.
ฮะ
Kom her på dette. Kom.
ครับครับครับ ครับครับครับไปซื้อของกลับมาครับครับครับ มาเร็วเร็วเร็ว อืมเร็วเร็วมานี่เร็ว มา มาจับมือหน่อย
Kom, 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 kom.
<laughs> แต่ออดว่ามันบ่เข้าใจภาษาไทยว่าซั่น <laughs> ครับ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  ทำไมขึ้นมาคนเดียว ฮะแวมแวมแวมซิง
Vet ikke. Du må spørre.
ฮะเจ้าของไปไหนลูกฮะ เจ้าของไปไหน เจ้าของหนูไปไหนทำไมขึ้นเขามาคนเดียว ไปซื้อ <laughs> เอาไปแล้ว ไปซื้อของกลับมา อันโค้งมานี่พอดี
Vil du gå ut og snakke med han?
พี่ น้องอัน เกียบแม่นชนเรา ตอนเราเบรกทัน ฮัลโหลโอ้ยเขางามงาม เขาเพิ่น ไกบ่กล้าลงไปก็ย้านเลาแล่นตำ ฮัลโหล เอ้ย <laughs> ตาหักแท้ ตัวอะไร บ่แม่นแกะ บ่แม่นแพะหรือแพะฮะ
Mm.
ตัวอะไรว่าจะอีเตอีเต
Ikke sau, men geit.
ใหญ่
Geitebukk.
อื
De er veldig tøffe, de der.
ม
De er veldig
เยอะ
Før iblant så han stange det.
<laughs> ตอนว่าอย่าออกไปเด้ อมันสิแล่นชนเด้ว่าซั่น
Det var en, en kamerat som brakk ribbeinet. Han hadde geiter, så var det bukken sin.
โอ้ย อดีต
Ja, med stange og sånn.
โอ้ แต่ออดว่าแขวแข็งแรงเลยเนี่ยออกเจ้าอย่าออกไปเด้อมัน ไอ้เขาสิแล่นตำเจ้าเด้ว่าซั่นว่า
Oi.
ไปแล้วไป อุ้ยมาเร็ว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  มา แหม ฟังไทยรู้เรื่องด้วย เจอูซัมซุมฮันบุนติใบนะ
Å.
เหมือนจะเจ็บขาเลย เดินเหมือนเจ็บขาเลย โอ้ยชิงช่องด้วย
Mm.
<laughs> ชิงช่อง <laughs> ตอนว่าแข็งแรงแข็งแรงได้เนี่ยพี่น้องแล่น แล่นอัน ต่ำเฮาแข็งแรง แล่นซนเฮาพุ่นเด้เนี่ยจ้ะ ป๊าป๊าบินคอมมา
Ja.
รถมาแล้วพี่น้องโอ้แต่ละตนค่ะ